สวัสดีครับ ผมนักเรียนในเรือพาณิชย์ Suthadon เชื้อถา เลขประจำตัว 601201096 ชั้นปีที่4/8 วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวินัยสร้างชาตินะครับ เป็นการปฏิบัติตัวให้มีระเบียบวินัยนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แสดงให้ดูเป็นตัวอย่างให้เรารับชมครับ การตื่นนอนนะครับ เวลาเราตื่นนอนทุกครั้ง เราควรพับผ้าห่มเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ผมเคยได้ยิน ผู้นำของโลกเคยพูดไว้นะครับ การที่เราจะมีระเบียบวินัย หรือจะเป็นผู้นำของโลกได้ เราควรเริ่มตั้งแต่การพับผ้าห่ม มีความตรงเวลาตื่นไม่ตื่นสายนะครับ ควรทำให้เป็นประจำวันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการประหยัดน้ำ เราควรออกจากห้องนะครับ ควรปิดน้ำก่อนออกจากห้องน้ำทุกครั้งนะครับ การลืมนะครับ และเป็นการลด การใช้น้ำด้วยนะครับ เนื่องจากเราเป็นนักเรียนในเรือพาณิชย์นะครับ เราควรเดินแถวให้มีความเป็นระเบียบนะครับ ไม่พูดคุยเวลาเดินแถวนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆครับ เกี่ยวกับการใช้ห้องสมุดนะครับ เนื่องจากห้องสมุดเป็นส่วนรวมนะครับ เราควรใช้ห้องสมุดอย่าง เงียบ แล้วก็ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่นที่ใช้ห้องสมุดด้วยกันนะครับ
นักเรียน no mask no service นะคะ ระวัง no mask ด้วยนะคะ
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันของโลกนะครับ มีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ การที่เราจะไปที่สาธารณะหรือไปพบปะผู้คนหรือไปใช้บริการส่วนต่างๆนะครับ เราควรใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะครับ การใช้ห้องน้ำนะครับ เมื่อมีรองเท้าให้เรามาเปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ เราควรใส่รองเท้าเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นการลด สิ่งสกปรกในห้องน้ำนะครับ ช่วยให้ห้องน้ำมีความสะอาดมากขึ้นครับ เรื่องของการจราจรนะครับ เมื่อเราจะขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เราควร สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ และการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ จะเป็นการทำผิดกฎหมายด้วยนะครับ มาช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนสวมหมวกกันน็อกในยามขับขี่ด้วยครับ จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับวินัยสร้างชาติ ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ฝึกความมีวินัยต่อตัวเองนะครับ เพื่อเป็นคนดีต่อตัวเอง ต่อสังคม และต่อชาติบ้านเมืองครับ
I believe I can fly.